ป้อน หากูไม่เจออีก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กองกำลังไก่ทอดนะ
โอเค สำหรับซับใครครับผมเดี๋ยวจะมาอ่านแชทอีกทีนะพยายามอ่านบ่อยๆนะพี่พนักฝ่ายเป็นผู้คุยกันได้ก่อนมาไก่ทอดฮะ มาดิ วิ่งดิเอ พร้อมไวพร้อมปีศาจเว้ย จู่โจมนาว เรามาทำให้ฆาตกรร้องไห้กลับบ้านดีกว่า มาแล้ว ปั่นเลยปั่นเลยไปเล่นหนึ่งคนหนึ่งคนเล่นหนึ่งคนเล่น ปาขวาน เดี๋ยวนี้ ไม่โดนหรอกเว้ย วู้ Come on หากูไม่เจออีก อยู่นี่โว้ย อยู่นี่โว้ย <laughs> อย่าให้เอาจริง อีหนู อ่ะ อ่ะ วู้ อีกสองเครื่อง come on man my friend now โอ้ตามไป อีกเครื่องเดียว come on my friend อีกเครื่องเดียว เอาขวามาแล้วมันเอาขวามาแล้ว ต้องฮิวก่อนฮะ ต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อน Come on โอ้ยผิดทาง วู้ อ้าวโโห โอ้โห โอ้โห โอ้โหห้าเจนพอดีฮะนอนพอดี คือหาจังหวะฮิวอะพยายามหาจังหวะฮิวเรื่อยๆฮะเบียดเซนด้วยกูเอาแล้ว โอ้โหเห็นแดงๆมาทางขวาผิดเหลี่ยมเลยครับ เอ้าอย่างน้อยก็ห้าเจนครับผมห้าเจนพอดีตอนกูนอนเนี่ย <laughs> ลืมเปิดกล่องอ้าวลืมโทษที ฆาตกรตื้อมากครับผมไม่ยอมเปลี่ยนใจเลย เปิดประตูให้เสร็จก่อน my friend โบโรก็โบโร Borrowed Time น่าจะใช้ได้อยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะเปิดประตูแล้วก็เดี๋ยว Borrowed Time ฮะ แล้วก็รับแทงไปสองคนฮะ ดูเส้นเดี๋ยวแรงมาก สวัสดีครับน้องบีสวัสดีครับ น่าจะเฝ้าเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเฝ้าต้องแท้งหนึ่งคนแล้วมี Borrowed Time ฮะประตูอยู่ทางไหนวะ ลืมดูเลย ถ้าเราติดใจลง <laughs> เอาไปหน่อยตอนนี้เพื่อน stream ลุงเต็มนะครับเพื่อน stream ลุงเต็มนะ มึงแสบมาเลยเอาลุงไงนั่นไง นี่บางคนนะไม่ใช่แอลกอฮอล์ล้างแผลมาแสบเสิร์ฟอะไรกัน หนึ่งคนล่อรับขวานครับรับขวานหน่อย อีกคนเข้ามาช่วยมี Borrowed Time ไหม เบิร์สายแฟมอ่ะมีเปล่า อยู่ใกล้ใกล้กันเยอะๆให้มันเลือกไม่ถูก Come on man ผมความหวังผมคือเมโทมัสข้างหน้านะฮะ เนี่ยที่เขาใกล้ผมสุดแล้ว มันอาจจะวนนะเดินตามมันได้นะเดินตามก้นมันได้นะฮะมันมีจังหวะได้นะถ้าไม่เข้าตอนนี้ผมตายเลยนะ นับถอยหลังเลยฮะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไปกันหมดเลยอ่ะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความ
สอ งหนึ่งไปกันหมดเลยอ่ะ กูจูตั้งนานด้วยก็มาช่วยกูเลย โอ้โห ทำทั้งหมดทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ย จูทั้งหมดมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ล้างกูรถอีกเจนก็ไม่ได้ปั่นโอ้โห ให้ตายสิพระเจ้าจอร์จ ไม่ใช่แค่คนแรกคนเดียวด้วยครับผม